นี่คือหน้าตาของเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งตัวใหม่ของไทยนะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วเดินเข้ามาในคูหาไฟจะเป็นสีแดงก่อนนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะกดให้เป็นไฟสีเขียวก็หมายความว่าคูหานี้พร้อมให้เราลงคะแนนแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับไม่มีปากกาไม่มีกระดาษให้นะครับแต่ว่าจะเป็นปุ่มหมดเลยให้เราเลือกตอนนี้ผมมีเบอร์ในใจผมอยากเลือกเบอร์8ผมก็กดไปเลยไม่ต้องกานะครับ ไฟก็จะกระพริบสีแดงนะฮะจากนั้นผมก็กดยืนยันการลงคะแนน นี่ครับ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีเสียง
กรุณารับใบยืนยันการลง
แล้วก็มารับใบยืนยัน
และนำไปหย่อนลงหีบ
นี่ครับ เบอร์8ก็เหมือนเรากาครับแต่ว่าเราไม่ต้องกาเราก็ได้บัตรมาเราก็พับเลยนะครับพับเสร็จปุ๊บมาหย่อนในหีบบัตรเลือกตั้งนี่ครับเสร็จแล้วครับเลือกตั้งของผมผ่านไปในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีไวกว่าการกาอีกนะครับแต่ว่าเจ้าเครื่องตัวใหม่นี้ก็มีอะไรอีกมากมายครับให้เราได้ดูอย่างเช่นว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าเกิดผมอยากจะลงคะแนนให้เบอร์8แต่ว่าผมดันไปกดผิดคือไปกดเบอร์7เนี่ยครับ
เชิญลงคะแนนค่ะ
ผมไปกดเบอร์7ทำยังไงดีผมจะไปกดเบอร์8อีกก็ไม่ได้เพราะว่ามันล็อกให้เรากดได้แค่เบอร์เดียวนะครับเห็นไหมครับกดเบอร์อื่นไม่ได้เบอร์7กระพริบอยู่เราก็มาทำการยกเลิกครับที่ปุ่มนี้กดยกเลิก พอยกเลิกปุ่มก็ไม่กระพริบสีแล้วนะครับผมเลือกเบอร์8เหมือนเดิมเพราะเมื่อกี้ผมกดผิดเลือกเบอร์8แล้วก็มายืนยันเหมือนเดิมเลยครับ
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ครับ
กรุณารับใบยืนยันการลงคะแนน
ได้ใบมาเหมือนเดิม
และนำไปหย่อนลง
อยากได้เบอร์8เหมือนเดิมครับ พับแล้วก็ลง ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากลงคะแนนให้ใครทำยังไง
เชิญลงคะแนนค่ะ
นี่ครับปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนนก็มีเหมือนกันเราก็กดไปนี่ครับแล้วก็อย่าลืมกดยืนยันนะครับทุกครั้งยืนยัน
ท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
ก็จะได้ใบออกมาครับ
กรุณารับใบยืนยันการลงคะแนน และนำไปหย่อนลงหีบบัตร
นี่ ไม่ประสงค์ลงคะแนนครับอย่าลืมพับนะครับพับก่อนแล้วก็ไปหย่อนในหีบก็ขั้นตอนนะครับถ้าที่ดูนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราไปลงคะแนนเลือกตั้งทุกวันนี้แต่ว่าไม่มีปากกาไม่มีกระดาษให้เราเท่านั้นเองครับก็จะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ทุกขั้นตอนจะมีเสียงแล้วก็ไฟนะครับเป็นการแสดงเพื่อที่จะเตือนเราด้วยเตือนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีปุ่มอักษรเบรลนี่ให้กับ คนพิการนะครับสามารถที่จะเข้ามาเลือกได้ด้วยเหมือนกันครับนี่ก็เป็นเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งตัวใหม่ที่พัฒนามาเป็นรุ่นที่4แล้วนะครับโดยสีเขียวๆเนี่ยเป็นเครื่องที่เราเข้ามาใช้เหมือนคูหานะครับแต่เจ้าหน้าที่เขาจะมีเครื่องสีส้มที่จะควบคุมการทำงานเมื่อกี้นี้ที่ผมหย่อนบัตรลงไปคะแนนจากเครื่องสีเขียวเนี่ยมันจะลิงก์มาที่เครื่องนี้ครับสีส้มคะแนนก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขากดปิดคูหาปุ๊บ เราจะทราบผลทันทีเลยนะครับว่าที่เราเลือกตั้งไปเนี่ยใครที่ชนะการเลือกตั้งนะครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับเริ่มนำไปใช้ในการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วแล้วก็ตามโรงเรียนด้วยซึ่งมีการติดต่อเข้ามาเยอะเลยทีเดียวครับ กกต.เป็นผู้กำหนดรูปแบบคูหาใหม่นี้และให้บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยพัฒนาและผลิตขึ้นในปี 46 ตั้งแต่รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 จนมาถึงเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งรุ่นที่ 4 ที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วได้รับรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปีนี้จากสภาวิจัยแห่งชาติและรางวัลประกาศเกียรติคุณวิทยาศาสตร์สู่ความเป็นเลิศจากวุฒิสภาด้วย ต้นทุนต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท ใช้วิธีชาร์จแบตอยู่ได้นาน 15 ชั่วโมง เครื่องสีส้มเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจะเป็นผู้ควบคุม ส่วนสีเขียวเป็นคูหาของผู้มาลงคะแนน หลังจากปิดหีบเครื่องสีส้มจะรายงานผลคะแนนทันที ตรวจสอบความถูกต้องได้จากบัตรยืนยันการลงคะแนนในหีบว่าตรงกันหรือไม่ ถ้าหากนำมาใช้จริงก็ยังต้องประชาสัมพันธ์ แนะนำการใช้งานอีกสักระยะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ
บางทีคนผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะกลัวเทคโนโลยี เราก็ต้องให้เขาทดลองใช้เรื่อยๆเรื่อยๆลงไปสาธิตแนะนำให้เขาทดลองใช้เหมือนเขาให้เขากดจนชินนะครับ
คูหาลงคะแนนเลือกตั้งแบบใหม่ยังได้น้องๆกลุ่มลูกเสืออาสากกต.มาเป็นตัวแทนในการเผยแพร่ หลังจากที่กกต.ได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ปี 2550 เพราะถือว่าลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้
คนมากากบาทในคูหา แล้วพอใช้เสร็จแล้วก็ต้องไปหย่อนในตู้ แล้วก็ต้องใช้คนนับฮะ มันจะเสียเวลามากกว่า
มันก็แค่กดแล้วก็กดยืนยันแค่นั้นเองครับไม่ต้องกากบาทแล้วก็ พับหย่อนใส่ตู้มันยุ่งยากกว่า
ที่ผ่านมามีการทดลองใช้จริงแล้ว เช่นการเลือกตั้งกรรมการสหกรณ์ เลือกตั้งองค์กรนิสิตนักศึกษา ประธานนักเรียน ส่วนการเลือกตั้งระดับประเทศขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ก่อนจะนำเข้าสู่สภาและประกาศใช้ต่อไป สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ พัชรประพลพุ่มประพันธ์รายงาน